โอ้โห เฮ้ยยูมีบิงนี่หว่าเดี๋ยวกูรอมึง ยูรีบฆ่ามันก่อนที่กูจะ
เอ้ย
นี่ตายตาย ไอ้สัตว์
ของแท้
ตายไปดิ เออคอมโบอันตีโคเด็กยืนอยู่เฉยๆอะสมุดผักเลย มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
ศัตรูหายไป
เอ้ยเมาส์กู แปลกๆ ขยันช็อตคลิปจังเลย โอ้ยเฮีย ลาดพีดีกู โอ้ ไม่ได้อะไรเลยทีนี้ บักสมองมา ปัญญาควายก็ย้อนว่าฮักเท่าไร ลาดคลิปยังไม่โดนเลย โอ้จังหวะนี้ เฮีย เศร้ามากไอ้สัตว์ มึงกูลาดคลิปไม่โดนเลยอ่ะวันเนี้ย หรือว่ากูง่วงวะเฮียดูดิ
มึงเพิ่งตื่นไปใช่เหรอ
เอาเหรอ ทันเดอร์ไปล่างครับทันเดอร์ไปล่างนะครับผมซิงซิง
อยู่ดีๆก็หนาว
อยู่ดีๆก็หาว ไลน์ไม่ตอบ ทันเดอร์ไปล่างครับ มาแล้วมาแล้ว
จังเลยไอ้เหี้ย
เหมือนคนไม่รู้จักการขอโทษที่เชื่อใจบางครั้งแค่เล่นเกมก็แค่นั้นเองนะจ๊ะ ฉันไม่ได้หายไม่ได้คุยไม่ได้ทำอะไร มีแค่เธอคนเดียว มา กูได้เวลา กูสาดเลือดแล้ว ไอ้สัตว์ ทันเดอร์ มึงตายซะไอ้เหี้ย
สวยเพื่อนสวย
กูสาดเลือดแล้ว แต่ว่ามันรอด
เป็นไปได้ไง
เพราะว่ามันอยู่เฉยๆอ่ะ มันไม่ยอมวิ่งหนีกูอ่ะ ทันเดอร์หายนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะวาร์ปที่ใด เอาวาร์ปกลางไอ้สัตว์
ของเฮียอะไรวะ
แต่บางครั้งทำงานแล้วจะรอได้เปล่านะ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  ทันเดอร์หายครับ ทันเดอร์ เอาอยู่กลางนี่หว่า เปิด map ไว้ก่อน เปิด map ไว้ก่อน เปิด map ไว้ก่อน นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยไก่
โอ้ย กูว่ากูง่วงจริงว่ะ ไอ้เหี้ยขนาดกูฆ่านอร์แมนกูยังเหม่อเลย สัส ทันเดอร์หายครับซิงซิง
ก่อนฮะ
รูนอะไรวะ เฮียเก็บไปละสัตว์ อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบ อ้าวเฮียตายเองเรียบร้อย
มีอะไรของมันวะ
ท่าน เออ อะไรวะเนี่ย กดไม่โดนอีก เอ้ยง่วงจริงเว้ย สมุดผักอะ ต้องสมุดผักแล้วว่าจังหวะนี้ แก๊งบ่อยๆจะได้ immortal แล้วก็ได้ ขึ้นปกคลิปว่า Blood Hunter อิม อะไรอย่างงี้
อิมมอร์ทัล
ใช่
I hope they will be able to identify your body when I'm done.
ขอได้ปะผมอยากอิ่มมาตายเนี้ยซิงซิง
เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน
โอ้ยเฮียเอ้ย ทันเดอร์สัตว์มาทำเฮียอะไรตรงนี้เนี่ย มาทำอะไรตรงนี้วะทันเดอร์เฮีย เออยูโรสมมติว่า กูแบบ สิบสี่ตัวแล้วกำลังจะอิ่มใช่ไหมแล้วกูตายแล้วเดลิกเดลิฟชุบมามันจะนับต่อปะวะ
ไม่น่านะกูเดาหรือเปล่าวะ
เออ เดาว่าเขาไม่รัก อ้าว
เพราะว่าเขาไม่เอา
อ๋อ
<coughs> เพื่อกูลุยเลยเหรอ มึงโหดจังวะเพื่อน
ลุยเลย ลุยเลยอะ ตึงๆอะอะไรเงี้ย
หน้าทันเดอร์ ไหวไหมวะทันเหรอ มึงปิดอะทัน
เบฟเขาถึงบ้านก้อยแล้วนะ
อะไรนะ
เขาถึงบ้านก้อยแล้วนะ
คือใครวะ
เนี่ยบ้านก้อยไงก้อยผู้หญิงอะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ทำไม
เล่นเกม
อีกแล้วเหรอ
มันยังไม่นอนอ่ะ
ใครไอ้จีอะเหรอ
อ๋อจีเพิ่งไป เขาอยู่กับยูเขาอยู่กับยูสองคนตอนนี้
ไอ้ยูโรเหรอ
ทำไมที่รักนอนดึกจัง
เขาเพิ่งถึงเพิ่งถึงบ้านก้อยนี่ไง
โอเค
อันนี้
ง่วงไงยัง
เดี๋ยวก็นอนแล้ว เป็นง่วงหรือยัง
ง่วงแล้วแหละ
ไปนอนได้แล้วเลิกเล่นได้แล้วบอกอยู่
โอเค
โอเคครับ
พรุ่งนี้มามาตอนไหนบอกเขาเด้อ
ครับ โอ้ด้วย อันนี้ อันนี้เงี้ย
บอกรักเขาก่อน
ยามบี
เออเขากำลังดีเออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูตายเลยเมื่อกี้ สาวต้องมาก่อน เรื่องบวกไว้ทีหลัง
เฮ้ยมาช่วยทีมาช่วยทีเพื่อนกูโดนแล้ว
You are the prey!
อืมเฮียตายไปซะสัตว์
There is nothing left of you but a desiccated pile of flesh.
อืม
เรียบร้อยโรงเรียนเผา
As Ophelia commands. For the Legion. As Ophelia commands.
กูออกโคเด็กเลยดีป่าวะเฮีย
เด็กเลย โคตรเด็กแบบตึง
เฮ้ยอ้าวไอ้เฮียนี่เลือน เกือบโดนเพื่อนกูสับปะสุยอุยลาไอ้สัตว์
ๆเหี้ยปอบเกือบตายเหี้ยนั้นตายแล้วหนึ่งเอื้อตายอย่างไวสอง
ไม่มีอันตีว่ะเฮีย
อ้าวโดนเก็บ อ้าวเหี้ยรอด
อืมรอดเหรอ โอ้ โห เหี้ยเพื่อนกูเก็บหมดเป็นไงล่ะโดนเพื่อนกูไปดิ
แรงจัด
เหี้ยแต่รอบหน้า มึงไม่ได้คิวแน่ พอโคเด็กมาส่งแล้ว
เอาเด็กมาแล้ว
โคเด็กมาแล้ว โคเด็กมาแล้วครับน้องๆนี่ขายทิ้งเลยจะได้ ช่องกดจะได้ลดลง
แม่งเมากูแน่
ไม่ไม่มันได้วินวอล์กเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย สัตว์ขออีกรอบนึงได้ปะนอร์แมน
You are the prey! You are the prey!
เฮ้ยไม่ตาย มึงเป็นใครเนี่ยมึงไม่ตายเนี่ยไอ้นอร์แมนไอ้สัตว์ เล็กเป็ด โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย โถ่เอ้ย ไม่ตายเฉย กะสาดเลือดแบบตึงๆ แต่ไม่ทันได้เกียร์หนึ่งเลย
กองก็เสียซะแล้ว
จริง
เกียร์หนึ่งตึงโป๊ะ
โอ้ย
โอ้มันหายไปไวมาก
นี่
หายหมด
ไม่จะไปแล้วอ่ะโถ อยากสาดเลือดอีกสักรอบหนึ่ง โอ้ยเหี้ย damage เบามาก ไม่ตีละ ไป โคเด็กเวลสอง เข้ามาด่วน พี่ต้องการที่ไอ้เฉด เฉดเธอออกจากใจ
เชี่ยชิบหายแล้ว เพื่อนเรือป้อมจัง
ไม่เป็นไรกูมาแล้วกูมาแล้ว มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว ไอ้สัตว์จะไปไหนนะ จะไปไหนนะ
กูมามาฟังนี่เฉย
The Hellborn takes down a Legion Tower.
Double เมื่อแสงไฟ รอบนี้ damage น่าจะพอละ แดกเข้าไปเลยแล้วกัน มับ โอเค โคเด็กเวลสามมา ไม่ว่าใคร ก็คิวไม่ทันกูแล้ว กูล้านหมด
ร้านมันไม่สนโลก มาเร็วมาเร็วริ้วริ้วริ้ว
จริงครับ
กูหวานแป๊บ
For the legend ไม่รู้เหรอวะว่ากูมา ไอ้สัส งั้นกูไปก็ได้
เฮียหายหมดอย่างรวดเร็ว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
You are the prey!
เฮ้ยไอ้สัตว์
You are the prey! There is nothing left of you but a desiccated pile of flesh.
Turn turn again.
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ผู้ยังไม่คิดให้เธอไป เฮ้ยยูมีบิงนี่หว่าเดี๋ยวกูรอมึง
ประจันหน้า
ยูรีบฆ่ามันก่อนที่กูจะ
เอ้ย งานไวใจหนึ่งเดียว
You are the prey!
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
Vanquish!
เอ้า กูโดนพิษที่อะไรเนี่ย
โอ้โหผีแม่งสุดยอดเลยอะ
เซอร์
ไอ้เหี้ย
เซอร์เซอร์กระโดดมาตูม
ขอยอมแพ้เลยอะจังหวะเนี้ย ผีบอกกลัวของจริงกลัวของแท้
กูโดนโดนสนตีนเมียแน่ๆ เอ้ยตีดีตีดีตีดี สวย
For the Legend
Seek their heat. As the hunter stalks.
เนี่ยไม่ต้องตั้งใจเล่นเลยก็ได้นั่นนะ ไอ้เหี้ย เพราะว่าเพื่อนเราแบบเลือกตัวให้เราเล่นแบบสบายจัดอะจังหวะเนี้ยอุ้ยเหี้ยอะไร
Bloodlust. Seek their heat. There is plenty of blood here. One more. The taste of blood. One more.
เนี่ยแม่งมัวแต่คุยกับสาวโหกูมากดโคเด็กไม่ทัน
หลุดโลก อาใจเอตัวเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ย กูว่ากูเมาจริง งืออยากมุมุเนี่ยเห็นไหมมือไม้กูสั่นไปหมดทีนี้ เขารักเธอ เขารักเธอ เออ มันอยู่กับเพื่อนถ้ามันเปิดอะก็มีเขินบ้างแหละตอนเนี้ยมันอยู่กับเพื่อนอะ แยกดันทำไมฮะ กูขาดความอบอุ่นมึงเข้าใจปะแยกดันทำไม เหี้ย
You are the prey!
นี่ตาย ตาย ไอ้สัตว์
ของแท้
ตายไปดิ เออคอมโบอันตีโคเด็กยืนอยู่เฉยๆอะสมุดผักไง คอมโบคอมจอย
เลือดขาดกูเหี้ย
เหี้ย ผักกระเด็นออกไป กระเด็นออกไปไกลๆจากใจของเธออะไรเงี้ย
เดี๋ยวเพื่อนมึงรีบไปเปล่า กูก็อยากช่วยมึงดันอยู่นะ
ตัวกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อนกูอยู่ไหนไว้สัตว์ เพื่อนกูอยู่ไหนไว้สัตว์ เกือบไม่เท่า
อืม
สวย อ่ารีบ
กูไม่ได้จ้องเลยว่าว่าว่ากูจะตายหรือเปล่าแต่ว่ากูกูแค่จ้องมึง <laughs> ไม่ให้มึงได้คิว <laughs> เออ เพื่อนที่ดี ไอ้สัส
เฮียชนะสองแบบง่ายๆเลยเว้ย
เออ
อ้าวมันกดยัง อ้าวกดแล้วนี่หว่า เฮลบอลวิน